บางครั้งเนี่ย เราอาจจะไปเจอคนที่เขาไม่มีภาระเลย
อืม
พ่อแม่อาจจะอะไรฮะ โอ้โห
เหรอ
มีเงินนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนต้องมาขอลูก แล้วตัวเขาเองก็อะไรนะครับ ก็ไม่ได้มีครอบครัว ไม่ได้มีลูกนะครับ มีแฟนอาจจะไม่ไม่มีไม่มีลูกนะครับ หรืออาจจะไม่มีแฟนยังโสดอยู่ โอเคไหม ถ้าเราเจอคนกลุ่มนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกเขาก็คือ เขาโชคดีที่อะไร ที่พ่อแม่ไม่เป็นภาระกับเขา พ่อแม่นี่ไม่เป็นภาระกับเขาทำได้ยังไง
พอพ่อแม่เขาเตรียมพร้อมมา
ถูก
อ่าฮะ
เขาโชคดีที่พ่อแม่ไม่เป็นภาระกับเขา คำถามก็คือแล้วพ่อแม่ทำยังไงเหรอคุณถึงโชคดี
อือฮึ อือฮึ
ก็ตอนที่พ่อแม่เนี่ยนะครับ เขาตอนที่เขามีคุณ แต่เขาก็ยังอะไร เขาก็ยังมีการวางแผนเก็บเงินสำหรับตัวเองไว้ใช้ตอนเกษียณ
ครับ
ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ให้ซ้ำรอยดีไหม
โอ้โหอันนี้เฉียบ
อืม โอเคไหม
อืม
อย่ายอมมากเดี๋ยวลอย โอเคไหม
<chuckles>
คือ คือจะบอก จะบอกไงบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันซ้ำรอยดีไหม
อือฮึ
นะ เพราะฉะนั้นคุณก็เก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้เหมือนที่พ่อแม่คุณทำไง โอเคป่ะ
อือฮึ
สุดท้ายตอนที่คุณเกษียณ ตอนที่คุณเกษียณแล้วตอนนั้นคุณก็ไม่ต้องเป็นภาระกับใคร คือบางครั้งนะครับ เรา เราอาจจะลืมไปนะว่ามีตั้งหลายช่องทางนะที่จะคุย โอเคไหม
ครับ